เรื่องต่อมาครับกรณีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ไปปราศัย เมื่อวานนี้บนเวทีผ่าความจริงว่า วันที่ 15 ตุลาจะมีการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 190 และมองว่า กำลังมีนักการเมืองที่มีธุรกิจด้านพลังงานจะทำธุรกิจพลังงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้ประโยชน์ และยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่า ในการแก้มาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์ของประเทศ ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ย ไม่เป็นความจริง ขอปฏิเสธว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดว่าจะมีการแก้ไข ร่างมาตรา 190 เพื่อประโยชน์ของนักการเมือง ซึ่งผมไม่ได้มองว่าคุณอภิสิทธิ์พูดถึงใครนะครับแต่รู้ว่าเป้าว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังมุ่งโจมตีไปยัง
ว่าไงพี่
ว่านักการเมืองได้ประโยชน์ จากการแก้ไข
ใช่เดี๋ยวพี่ส่งพี่ส่งไลน์มา
มาตรา 190 เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้านพลังงานผมขอท้าคุณอภิสิทธิ์ครับ คนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี คนอดีตเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วย
โอเค รออยู่ข้างนอก
วันนี้พูดอะไรต้องมีหลักฐานนะครับถ้ามีหลักฐานเรื่องนี้เอามาแฉครับ
ถ้าพี่ส่งถึง พี่ ไลน์บอกบอลได้แหละ
แล้วเอามาดำเนินการแฉสื่อมวลชนทราบให้พี่น้องประชาชนทราบ อย่าลักษณะ นะครับเป็นการพูดแบบกล่าวหาแบบไม่มีหลักฐาน เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคนที่เป็นอดีตผู้นำ ประเทศเนี่ย และปัจจุบันเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะลักษณะพูดเอามัน คือถ้ามีหลักฐานนะขอให้เอามาเปิดเผยแล้วก็ยื่นเอาผิดครับ วันนี้มีทั้งกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าชั้นตำรวจก็ดี องค์กรอิสระก็ดีหรือนำมาแฉในนะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเลยก็ได้ผมท้าเลย ถ้าพูดอย่างนี้ผมมองว่าคุณอภิสิทธิ์กำลัง พูดเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วนำเรื่องปัญหาแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา 190 เนี่ยเพื่อประโยชน์ของคนของที่เขากำลังพิจารณาเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่คุณอภิสิทธิ์พยายามจะขัดขวางเรื่องนี้แล้วอ้างไปถึงว่ามีไอ้โม่งที่จะได้ประโยชน์จากธุรกิจพลังงานที่ต้องการแก้มาตรา 190 นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าคนเป็นนักการเมืองนะครับที่เป็นอดีตผู้นำ และเป็นผู้นำฝ่ายค้านเป็นนักการเมืองหลายสมัยเขาไม่ทำกันการพูดที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยวันนี้ผมท้าครับ ถ้าคุณอภิสิทธิ์มีหลักฐานเอามา ดำเนินการนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมาธิการของสภาเยอะแยะถ้าไม่เอาไม่มีหลักฐานแสดงว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นโมฆะบุรุษ พูดใช้ไม่ได้ ลักษณะพูดเพื่อหวังผลทางการเมืองมุ่งโจมตีรัฐบาลและทำลายรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เท่านั้น ไม่คำนึงนะครับประเภท แกว่งปากหาเรื่องรายวันนะครับ ไม่ได้สร้างสรรค์เลยนะครับที่สำคัญผมไม่แปลกใจครับว่าวันนี้คลื่นใต้น้ำในประชาธิปัตย์
มาสิ
ที่คนต้องการปฏิรูป
ยังยัง
ทั้งคุณอลงกรณ์ พลบุตรรองหัวหน้าพรรค คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนและสส ทั้งภาคกลางและภาคเหนือเนี่ย เขาต้องการที่จะต้องการมีการปฏิรูปพรรคแต่หัวหน้าพรรควันนี้ ไม่เคยปฏิรูปครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เพื่อนผมอยู่ในประชาธิปัตย์เขาบอกว่า วันนี้เขาอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคครับ แต่ต้องยอมรับว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ยังมี เสียงสนับสนุนที่แข็งนะครับแต่ผมเชื่อว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยก่อนการเลือกตั้ง หลายท่านกระซิบผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรดีๆและการเปลี่ยนแปลงในพรรคประชาธิปัตย์ เพราะรัฐบาลนี้บริหารมา2 ปีกว่าแล้วเหลือปีกว่าครับเพราะฉะนั้นก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณอภิสิทธิ์ไม่ปฏิรูปตัวเองเนี่ยและไม่ปฏิรูปการทำงานในประเภทสร้างสรรค์เนี่ยผมเชื่อว่า วันนั้นนะครับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่มีการปฏิรูปผมว่าน่าจะมีปัญหาจะมีคนแยกออกไปแน่ อันนี้กระแสข่าวก็มีการเสนอแล้ว นะครับว่าจะไปตั้งกันพรรคใหม่จริงหรือไม่เนี่ยต้องถาม คนที่ต้องการปฏิรูปว่าเขาเห็นว่าแพ้ซ้ำซาก เลือกตั้งมา 20 ปีแพ้โดยตลอดแล้วเล่นการเมืองวันนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะสิ่งที่คนที่หัวปฏิรูปในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาก็ เอือมละอากับพฤติกรรม ที่ลักษณะที่แบบค้านไม่สร้างสรรค์นะครับ ที่บอกว่าอิง อำนาจเผด็จการบ้าง นะครับพอแพ้เลือกตั้งบอกว่าแพ้เงินบ้าง ทั้งที่จริงแล้วก็บอกไม่เกี่ยวกันเลยนะครับนี่ต้องไปถามคุณอลงกรณ์พลบุตร